สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มุมความสุขนะคะ วันนี้เรามีน้องแมวที่น่าสงสารตัวหนึ่งค่ะ ไม่รู้ว่าแมวบ้านไหน เขาจะมาขอข้าวกินทุกวันค่ะ เขาชื่อเราเลยตั้งชื่อเขาชื่อกาแฟ กาแฟ กาแฟ morning แม่ยังลูก กาแฟ กาแฟ morning ก่อนลูก morning morning ยาวๆเลยลูก morning โอเคเก่งมาก โอ้ยหิวข้าวเหรอลูก กาแฟหิวข้าวเอามองกล้องหน่อยลูก กาแฟ morning ยาวๆหน่อยลูก <laughs> เก่งมาก ไปลูกไป โอ้ยสวัสดีท่านผู้ชมก่อน สวัสดีค่ะ morning ผู้ชมก่อนลูก morning ผู้ชมก่อน morning โอ้ยเก่งจังเลยลูก แต่หนูเป็นไม่หายสักที เราก็จะให้ข้าวเขากินทุกวันนะคะ เขาก็จะมานั่งรอ วันไหนเราตื่นสายเขาก็จะนั่งรอเรา เขาน่าสงสารมากค่ะ เขามีลูกน้อยด้วยนะคะ เขาเพิ่งท้องเพิ่งคลอดลูกไป แต่ไม่ได้คลอดที่บ้านเราไปคลอดที่ไหนไม่รู้ค่ะ เราเห็นนมเขาเหี่ยวๆแล้ว โอเค ไปลูกไป เดี๋ยวแม่เอาปลาให้กินนะ ไปที่กินข้าวกาแฟอยู่ไหนลูก ที่กินข้าวกาแฟอยู่ไหน ไป ไปเลย โอเค น่ารักจังเลยลูก โอเค โอเค มาลูกมา อ่ะที่กินข้าวอยู่ไหนลูก เดี๋ยวแม่เอานี้ให้กิน เอาลูก โอ้ยขอบคุณแม่ยัง ขอบคุณแม่ยังลูก เข้ากล้องเลยลูก เข้ากล้อง ขอบคุณแม่ก่อนลูก ขอบคุณทำยังไงลูก ขอบคุณทำยังไง โอเค ขอบคุณ ขอบคุณทำยังไงลูก กาแฟต้องขอบคุณแม่ยังไงลูก ขอบคุณค่ะก่อนลูก ขอบคุณค่ะ สัตว์เขาก็เป็นสิ่งมีชีวิตอย่างหนึ่งนะคะ ที่เขาพูดไม่ได้ แต่เขาก็ รู้จัก ที่จะ ทำอะไรให้เรารู้สึกรักเขาอะค่ะ เขาก็จะพอเขาว่าให้มาขอบคุณ เขาก็จะมาอ้อน มาเฟีย มาถู ก้นเราอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาขอบคุณค่ะ มาขอบคุณ นั้นมาแล้ว อะไรอีกตัวหนึ่ง อันนั้นเป็นตัวผู้ เราตั้งชื่อให้เขาชื่อตัวเล็กนะคะ ตัวเล็ก เป็นแฟนกาแฟนี่แหละค่ะ รอแม่ก่อนลูก อย่าเอาก้นให้ผู้ชมลูกไม่เอา ไปเล่นกันก่อน ไปเล่นกัน เดี๋ยวแม่ทำปลาให้ก่อนลูกอุ้ยตาย เดี๋ยวแม่ทำปลาให้ก่อน ไม่ต้องขอบคุณเยอะมาเลยลูกมา มาเข้ากล้องเลย มาเข้ากล้องเลยโอเคเก่งมาก ไม่ต้องขอบคุณพอแล้ว พอแล้วลูก มา โอเคปลามาแล้วปลาของใครมาแล้ว ปลาของใครมาแล้ว เอาลูกอ่ะ ตัวเล็กมาลูก พอเขากินเสร็จเขาก็จะไปค่ะ เขาก็จะไม่อยู่กับเรา แต่ตอนเขาหิว เขาก็จะมานั่งรอเราทุกเช้านะคะอยู่ที่หน้าบ้าน นี่คือความน่ารักของเขา ตัวเล็กมาลูกมา ตัวเล็ก กาแฟกินหมดแล้วลูก ค่ะ ช่องมุมความสุขนะคะฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ